โทษทีครับผมกดผิด โทษทีครับผมกดผิด ผมจะไปกด stop วิดีโอให้มันอยู่ค้างอยู่อย่างนั้น แต่มันไม่ใช่ มันไปหยุด มันมันไปกดหยุดอัดวิดีโอไอ้บ้า ขอโทษนะครับทุกคนที่ทำให้ผิดหวังครับ ตืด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  ทำไมสมัยสมัยสมัยแย่มา
Double kill.
ทำไมทำไมทำไมมันดำทำไมเหม็นเหม็นทำไม เขียนใหญ่ทำไมขาโตขาโตอยู่แล้ว สั่งขังมารังกะตึงปะตึงตึงตึงปะปึง ไทยแลนด์อโมโซครับผมไทยแลนด์อโมโซโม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  เฮ้ยยาวๆระเบิดจานลงไป ปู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  ดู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 
First blood. Double kill. Triple kill.
เมื่อกี้มันซ้ำศพผลใช่ไหมครับทุกคน ถูกไหม ใครคิดว่าถูกกดหนึ่งนะที่ว่าไม่ถูกกดสอง เกมครับ มีคนซ้ำศพผมครับ จี เอ็ม แบนนะครับ คนนี้มันไม่ดีต่อสังคม ครับ ใครซ้ำศพนะ ถือว่า เป็นเรื่องนี่ไม่สนุกเลยนะครับ ไม่ตลกนะครับ ถ้าใครซ้ำศพนะ ไม่ถือว่าถือว่าไม่ตลกนะ สำหรับคนธรรมดานะ ถือว่าถือว่าไม่ตลกนะ ถือว่าแบบไปด่าเขาไก่แต่พอเวลาตัวเองแต่คนแรกเงี้ย อย่างเงี้ยใช่ไหมทีมมันนะ อย่างเช่น คนคนนี้ไปซ้ำศพเรานะ แต่คนแรก อ่า แล้ว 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 แล้วพอเวลาจบเกมมันก็ชวนเรามาอะไรอย่างงี้ แล้วก็ด่าว่าเราไก่อะไรอย่างงี้ นะครับ สังคมเกมไม่ดีก็อย่างนี้เลยครับ แบบอย่าไปว่าเลย จี อง จี อง จี เอ็ม นะ จี เอ็ม เขาทำงานมาหนักเง้อ ไม่ได้เรื่องอ้าวฮะ
Double kill. Double kill.
ฮ่าอะ ตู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  ตายอีกนะ เข้าใจเปล่า มันเหลือต้องทำไมต้องเหลือเราคนเดียวเกือบทุกตาเลย ไปไปบุก เอ ดับเบิลยู ต้องตัดเลือดก่อน ต้องตัดเลือดก่อนด้วย เอ ดับ บี
First blood.
Double kill.
แตกไปดิ เพื่อนเราไอ้ไอ้เพื่อนเราก็ตาย โอ้ชนะได้ไงครับ งงนะ อืม เล่นก่อนครับรออะไรอะ จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ